สวัสดีค่ะ วันนี้มาซื้อเตียงค่ะ มาซื้อเตียงไปใส่ทำบุญจ้า มาดูร้านทำ จากกาฬสินธุ์มาสารคาม เขาเจ้าเอ็ด เขาเจ้าแพ็ค เขาเจ้าเอ็ดเป็นไม้ไผ่ เตียงไม้ไผ่ เป็นโรงงาน เป็นโรงงานเลยพุ้นน่ะ สิเอาไปเสิร์ฟกองบุญแม่จ้า เตียง โต๊ะไม้ไผ่ นี่เขาเจ้าเอ็ด งามบ่นี่ อันบ่มีลายนะนั้น ตัวเท่าไหร่ นี่แม่ อันบ่มีลายจังซั่นนี่ ไอ้บ่มีลาย 700 อันนี้ 1,300 1,400 1,300 นี่ เตียง เตียงสวย สวย สวย ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่เพิ่น ต้นเหรอ แน่น ไม้ อันนี้น่ะ ไฟอันนั้นน่ะบ่ ไฟลน โอ้ เพิ่นเอ็ดเป็นลาย 4 ฟุต 1,300 4 ฟุต
เราอยากให้มันไป แต่มันบ่ไป มันอยากเล่นน้ำพาย
ลายสวย
เฮ้ย นี่มาหยัง
ถอยรถเข้ามา อันนี้มีทันได้เอ็ดลาย อันนี้มีทันได้เอ็ดลาย มีแต่เตียงไม้ไผ่ แคร่ไม้ไผ่ ไปเอ็ดเม็งเสิร์ฟกองบุญ โอ้ย มีต้นผักขี้เหล็กนี่ ต้นผักขี้เหล็ก คนเอ็ดเตียงไม้ไผ่ก็อยู่เฮือนไม้ไผ่ แล้วรถเข้ามาเสิร์ฟเอาละจ้ะ เดี๋ยวรอชมตอนไปเสิร์ฟกองบุญเด้อจ้า รอชมคลิปต่อไปเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย